สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ที่ติดตามใน YouTube แล้วก็ติดตามใน Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ผมพาเรามาที่ อำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่ง เขาบอกว่าอำเภอนี้เนี่ย เป็นประตูสู่สารคามนะครับนั่นคืออำเภอกุดรังครับ พี่น้องกำลังพากันเฮ็ดหน้า นะครับ เฮ็ดหน้ามาที่ว่าการอำเภอแหละครับพี่น้องนะครับ มาจากตำบลเรื่องแฝกบ่ นะครับจากตำบลเรื่องแฝกนะครับ อันนี้ อันนี้คือได้เฮ็ดคนเดียวอันนี้
ดำไปยังไง นายเพื่อนครับ บริดำบ่นี่
เฮ้ย นี่ยังก่อมาหันนี่ เอื้อนยังก่อมาหันนี่
นายเพื่อน
ฮะ ว้าวที่ โอ้ย ไปแล้วว่าไม่พี่น้องมาจากตำบลเลิกแฝกน้ำกัน สวัสดีครับนายครับ
เอา
สวัสดีครับ
ครับผมขออนุญาตแนะนำตัวครับท่าน นายอำเภอกุดรังนะครับ
นายอำเภอ
เมื่อนี้
ควรคำคง
นายอำเภอหนุ่มไฟแรงนะครับ เมื่อนี้แปลกใจน้อยหนึ่งอยู่เด้ เห็นท่านนายอำเภอมาขุดนี่สิไหมท่านครับขออนุญาตถามนะครับท่าน
ครับ
ท่านเป็นคนบ้านเฮาหรือเป็นคนทางไหน
ครับบ้านปัจจุบันอยู่กันทรวิชัยครับ
บ้านปัจจุบัน
แม่นครับ
ก้อนก้อนนั่นนี่ครับท่านครับ
แต่ว่าเกิดอยู่จังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬ
แม่นครับ
พี่น้องครับ แสดงว่าเป็นลูกชาวนาร้อยเปอร์เซ็นต์บ่นี่
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้ยแสดงว่านายเคยเห็นหน้ามาครับ
เคยครับประจำ
โอ้ย มาสร้างว่า อะแล้วบ้านกันแท้ยังนี่ครับนี่
บ้านเอง
ว้าวท่านครับก่อนหน้าดูตรงนี้ครับ <laughs> บักโจก
บักโจกส่วนตัวด้วยนี่
บักโจกส่วนตัวป่ะครับนี่
แม่นครับ
แม่ม คือคือได้ปั่นครับนายครับ เอาเอานายเอาอย่างคุยกันนะครับนายมา
สาเหตุที่ปั้นเพราะว่าพื้นที่มันระดับบ่เท่ากันครับ
เออครับ อ๋อพื้นพื้นที่ของหน้านี่เห็นไหมครับ
แม่นครับ
มันบ่ทอกัน
ระดับมันบ่เท่ากันเฮ็ดให้น้ำมัน กักเก็บได้บ่สม่ำเสมอ
โอ
หม้องหนึ่ง้สิโนนหม้องหนึ่งสิต่ำจั่งซี้นะ
เออเออครับ อืมอืมอืม
ก็เลยต้องปั้นคันแท
อันนี้อันนี้เริ่มเฮ็ดเติงครับนี่ครับ
อันนี้ก็เริ่มเฮ็ดหว่างสองสามมื้อที่แล้ว
อ่า จากที่มันได้สูงๆสิบ่ครับนี่
แม่นครับ
ปั้นเป็นกันเทียเนี่ย
จากที่มันเป็นพื้นที่บ่บ่เรียบ
เออครับ
หม้องหนึ่งโนนหม้องหนึ่งหลุบจั่งซี้นะ
อืมครับผมครับ
ก็เลยปั้นขึ้นให้มันเป็นแบบนี้
นายคือมาเฮ็ดเองคือบ่บอกพี่อันให้บ้านเฮ็ดให้ เห็น
นายอำเภอก็สาเหตุที่มาเฮ็ดก็เป็นตัวอย่างเนาะ
โอ้โหเป็นตัวอย่างดีครับ
เฮ็ดเป็นตัวอย่าง
โอ้ เห็นนายบอกว่าอยากจะให้มันเป็นเรื่องของศูนย์เรียนรู้เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยแม่นบ่ครับ
แม่นครับ ปัจจุบันเนี่ย การสิพัฒนาพื้นที่
ครับผม
โดยที่มีขีดจำกัดเรื่องพื้นที่ที่มีน้อยน้อย
ครับ
เราจะต้องมีการบริหารพื้นที่ที่มีจำกัดเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์สูงที่สุด
อืม โอ
นะครับ
้
ซึ่งบริเวณหน้าศูนย์ราชการอำเภอก็
ครับ
มีพื้นที่ว่างๆอยู่แล้วก็บ่เกิดประโยชน์ปานใด นะครับ
อืม
ก็เห็นมีหนองน้ำอยู่แล้ว
มีหนองน้ำทางหนึ่งทั้งหมดครับตีไพ่เบิ่งครับหนองน้ำทางพุ่นบัดนี้
แม่นครับ
บัดนี้นายครับ คือบอกว่าบางนี้เห็น เห็นพี่น้องว่าสอนแล้วบอกผมฟังว่า นายอำเภอสิบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเพิ่นว่า
แม่นครับ
เอาสั่นหรือเปล่าครับ ปุ๋ย
ก็ได้รับ
อินทรีย์ล้วนๆเลยมาครับเนี่ย
ได้รับความอนุเคราะห์จากพี่น้อง
โอ
ชาว
้
อำเภอกุดรังนี่แหละครับ ได้บริจาคปุ๋ย
อืมครับ
อินทรีย์เนาะเป็นขี้งัวนะครับ แล้วก็
โอ
มีการเอามาพัฒนาดินเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดิน
้ โอ
เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นดินใหม่นะครับ
้ ครับท่าน แสดงว่า แสดงว่าใน อี พี ต่อไปนะครับผมบอกเลยใน อี พี ต่อไปเนี่ยท่านจะได้เห็นเกษตรแบบย้อนยุคได้ป่ะเนี่ย ย้อนยุคคือหยังครับ ดำหน้าแล้วมันวะ เกี่ยวเกี่ยวคือเกี่ยวเกี่ยวแบบใดครับนาย
เกี่ยวมือ
เกี่ยวมือ
แม่น
เกี่ยวมือแล้วหาบที่ป่ะเนี่ย
หาบแล้วมันก็สิมี แนวไม้คันหลาวเนาะ
เออครับครับเป็นไม้ขั้นเหลาครับหู้จักครับหู้จักครับผม
รู้จักเนาะ ไม้คันหลาวก็หาบ หาบแล้วก็เอาไปตีเข้า
ตีอีก
ตีเอา
มาบาดนี้ล่ะบาดนี้ได้เบิ่งพี่น้องเฮาบัดตีเขาตุบตับตุบตับตุบตับ
ครับ
ตีแล้วแต่ว่าก่อนที่ตีไม่ท่าล้านมาครับนาย
ฮ้วยมันต้องมีขี้ควายมาทาลานเด้
<laughs> นายว่าต้องขี่ควายมาท่าล้านครับ
แม่นต้องทาลาน
เอาขี่ควายมาท่าล้านพร้อมเออโอ้พี่น้องก็สิมวนกุ๊บมือนี่ล่ะ
เออลางคนก็เด็กน้อยที่เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเพิ่นก็บ่เคยเห็นเดะ
ครับผม ครับ ครับผม
ว่าทาลานมันเฮ็ดจั่งใด
เออท่าล้านนี่จังไหนวะท่านว่า
เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง
มันมันสิเป็นตะเบิงอยู่เด่นเนาะครับเนาะ
นั่นล่ะครับ
บัดนี้เด้อครับ นายอำเภอบอกกับผมเมื่อกี้ว่าอยากสิให้พี่น้องนี่ได้มาซิมข้าวตรงนี้น้ำกัน
แม่น
เพื่อเป็นการเปรียบเทียบว่า ระหว่างข้าวอินทรีย์นะครับนาย
อ่า
กับข้าวที่ใส่ปุ๋ยเคมี รสชาติมันจะต่างกันไหมนะครับ พี่น้องมาเฮ็ดนี่มื้อนี้คือมาหลายคนเลยครับนาย
โอ้ตอนแรกก็อยากให้เพิ่นมาจักสิบคนนะครับแต่ว่าเพิ่นอาจ
ไปไปทักทายคุณจะเข้าครับ
ไป
โอ้นายนายก็ลุยครับอยู่เด้ครับ <laughs> เอาเอาเลยครับนาย
ครับไปรถบ่
<laughs> อย่าลืมว่าเขานี่เขานายอำเภอดำเองนี่ครับนี่ <laughs>
ตรงนี้มันบ่ทันดีปานใด
โอ้บอกครับ
เพราะว่าพื้นที่มันบ่ทันเสมอกัน
โอ้โอ้โอ้
เราต้องปั้นกันแค่นะ
โอ้ปั่นกันแท้เลย คือก็ติดปั๊บไปพื้นที่แล้วบอกครับนาย
ครับสิปรับให้มันเสมอกัน
โอ้ปรับพื้นที่มาเสมอกัน
แม่นครับ
ปาดตัว
คันตามสภาพเก่ามันก็
ตั้ง
เป็นที่ว่างเปล่า
ครับครับ
หม้องหนึ่งต่ำหม้องหนึ่งสูง
อืม
นะครับก็ต้องมาเฮ็ดแบบนี้แหละ
โอ้ปรับแล้วมันเสมอกัน วันนี้เป็นวันหยุดนะครับขออนุญาตด้วยพี่น้องวันนี้วันหยุดคักๆเลยครับแต่ว่านายอำเภอลงพื้นที่ <laughs> ลงในอำเภอเนี่ยแหละครับ นำโดยท่านกำนันครับ เขาบอกเครื่องเสียงมาเปิดน้ำมือนี่ จักแล้ว เตี้ย <laughs> เอางานดำหน้านะครับเชิญครับนายครับ นี่ครับเห็นเห็นพี่น้องมานะครับ นายอำเภอว่าอยากจะให้พื้นที่ตรงนี้ มันเป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องของเกษตรอินทรีย์ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่ต้องตกใจว่าเป็นอย่างทางนั้นก็ยังขุด พวกเราก็สิตกใจเด้ทางนี้ก็ขุดหลายแต่เขาบอกขุดมานะ
เออ
พ่อยังครับท่าน
ทั้งนี้น่ะมันมันจะต่ำ
อ๋อ
ทั้งนี้มันจะสูง
โอ้ก็เลยเอาทางต่ำๆนี่ขึ้นมาก่อน
เอาทั้งที่มันเป็นโน้นๆนี่เอาขึ้นมาให้มันเพื่อจะได้มันจะได้ต่ำๆน้ำจะได้ขัง
โอ้เป็น เป็นการเกลี่ยหน้าดินโดยพร้อมเป็นบ่ครับนายโอ้
แต่ว่าแกนแกนดอกเพราะว่าต้องฟื้นฟูดินพอสมควร
บัดนี้ อืมครับ
ครับเพราะว่ามันแกนดินบ่ได้ ดินซึ่งเป็นดินนานาล่าง
อืมอืมครับครับ
ซึ่งเพิ่นขุดออกไปแล้ว
มันเป็นดินมันเป็นดินนี่นะครับเนาะ
ชั้นล่าง
สันล่างแล้วนะครับ
เราต้องฟื้นฟูโดยใช้อินทรีย์วัตถุ
โอ้
ไปเรื่อยๆ
นายนายเฮ็ดพื้นที่ตรงนี้มาโดนมาแล้วก็ที่ที่เฮ็ดอยู่ทึ่ง
เนี่ยเพิ่งเฮ็ดได้สองอาทิตย์เนี่ยครับ
ทึ่งเบิดนี่เห็นบ่ครับ
แม่นครับ
ผู้ดำก็ดำ ผู้ปั้นก็ปั้น
ครับ
นะครับ เป็นนโยบายที่บอกว่านายอำเภอว่าอยากจะให้ประชาชนเนี่ย พึ่งพาตนเองแล้วหันกลับมาสู่เขาเรียกว่าวิถีแบบดั้งเดิมแม่นบ่นาย
ครับ แม่น
ตะกี้ผู้เฒ่าผู้ถัวเขาเจ้าเคยบอกผมเนี่ยมันมาสิไหม
เออ
อัน เลี้ยนให้มันสูงเด้อพะนะ
อืม
หนีจะให้จากหน้าให้มันยากคือบ่คือแม่พะนะผมเลยว่ามาคิดเบิ่งแล้วมันบ่แม่น เพราะว่าตอนผมเรียนมันสูงนี่ผมก็ต้องกินข้าวไง <laughs> เห็นไหมครับนายบ้านเฮาไปทักทายทางคุณครับพี่น้องประชาชน
ฮะ
มาจากบ้านใดแน่นี่ครับนาย พี่น้องที่มานี่
พี่น้องมาจากตำบลเลิงแฝกหมดเลยนี่
ถึงเบิดเล่นบ่ครับ
แม่น
โอ
นำโดยท่านกำนันตำบลเลิงแฝกท่าน
้ เออท่านกำนันนะครับท่านกำนันธเนศนะครับครับกำนันธเนศกำลังทวนทวนอยู่หุ่นทางหุ่นนะครับ โอ้ก็แสดงว่า ท่านท่านจะต้องปรับท่านต้องปรับพื้นที่ทั้งทั้งสามงานเล่นมาครับนี่ทั้งเบิดเล่นบ่
แม่นมันจะเป็นสามไร่ภาษาบ้านเรานี่มีนาสามไร่ไร่บ่ใหญ่ดอก
เออสามไฮเลย โอ้
นะครับ แต่ว่าสิเป็นสามไร่ที่เฮ็ดให้มันมีคุณภาพสูง
อืม
เราสิเน้นแนวทางในการเฮ็ดน้อยให้มันได้หลาย
ครับผม โอ
นะครับเฮ็ดน้อ้ยให้ได้หลาย แล้วก็สามารถที่จะเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องชาวบ้านได้
โอ้ครับ
คนที่มีนาประมาณสองไร่สามไร่ก็สิแบ่งส่วนเป็นสัดเป็นส่วนตามแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่
อืม โอ
นะครับ
้
ซึ่งนานี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
นะครับของเกษตรทฤษฎีใหม่ เทิงๆก็สิมีไม้ผลที่นายอำเภอไปปลูกไว้แล้วก็มี
อืม อืมอืม อ้าว
อยู่เทิงๆสิมีบักม่วงบักเมาเคยได้ยินบ่บักเมา
ท่านท่านปลูกยังครับท่าน ที่ หมกเมาใหญ่บ่ครับ
เออ
เฮ้ยเคยอยู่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 
อืมมีบักเมาพร้อมเด้
โอ้ ปะโถ ต่อไปนี่พี่น้องอสข่อยก็สิม่วนกุ๊บเด้เนาะ
เอา สู่วิถี
<laughs> กลับมาสู่
วิถีชีวิตที่พออยู่พอกินแล้วก็บ่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
อืมครับครับ โอ้ก็คือให้พี่น้องได้พึ่งพาเจ้าของได้นะครับบ่ต้องไปพึ่งพาในเรื่องของ
ครับ วัตถุอิหยังหลายมันก็
สารเคมีหลายเออ ปลูกหยังหลายดูแลบ่ทั่วถึงก็คือเอาเด่นบ่ครับนาย
เป็น ครับ มันเฮ็ดให้ต้นทุนการผลิตเราสูง
สูงขึ้นโอ้
ลางเทื่อก็ว่าได้หลายอยู่ดอก แต่ว่ามาไล่ต้นทุนแล้วเนี่ย
ครับครับ
สู้เฮ็ดเองบ่ได้ดอก
โอ
แล้วก็สู้พวก้อินทรีย์บ่ได้
นั่นแหละครับพี่น้องครับ
ครับ บ่ต้องซื้อยาก
ความคิด โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
อินทรีย์ ครับลงทุนก็บ่สูง
ลงทุนบ่สูงครับบัดนี้ ที่ถ้าเบิ่งว่าใน อี พี สองนะครับ อี พี สองนี่ครับนายบัดนี้นี่
เออ
เฮาสิมาเบิ่งว่าพี่น้องสิมาเกี่ยวข้าวนำกันนี่มันสิเป็นแบบใดเออเกี่ยวข้าวนำกันเขาเอิ้นว่าหยังก็คือ
<chuckles> ลงแขก
ลงแขกเกี่ยวข้าวเออเห็นไหมครับ
ม่วนม่วน
ม่วนกรุ๊บเด้ผมว่าเนาะนะครับลงแขกเกี่ยวข้าวนำกัน
นายอำเภอก็สิหาเถียงนาน้อยไปเทิงๆอยู่ดอก
เฮ็ดเฮ็ดหน้าหน่อยเด้อครับนั่น
แม่นยังบ่ทันเฮ็ด
แม่มันเฮ็ด
อืม
บัดนี้ในหน้าเฮานี่นอกนอกนอกเหนือจากที่ปลูกข้าวแล้วเฮ็ดหยังต่อบ่ครับนี่
สิมีปลาตั่ว
โอ้สิเลี้ยงปลาพร้อม
ปล่อยปลาไว้ ยามมื้อเราเกี่ยวข้าวก็สิมีปลาพร้อม
ก็พอได้กินปลาควัน
แม่น
แม่บาดเนี่ยเนี่ยมกปลาควันเนี่ยบาดเนี่ยสุดยอดเด้นะครับรับรองว่า รับรองว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ ยาวนานครับแต่ว่า อี พี แรกนี่เอา
เออ
เอาเรื่องของการเฮ็ดก่อน นะครับนายเอาเรื่องการเฮ็ด แล้วกับพี่น้องก็สิเบื้องขั้นตอนนะครับในของการบำรุงการดูแลรักษานะครับไปจนถึงการเก็บเกี่ยวผลผลิตการนำมาบริโภค คุณด้วยนะครับพี่น้องก็สิมากินข้าวนำกัน
อา
อยากให้อันนึงแม่น้องนายเนาะ
ครับ
สมมติว่าน้องสีเนาะครับเนาะสมมติว่า สมมติว่านายเก็บเกี่ยวแล้วปุ๊บนี่เอาไปสีซะจักถุงสองถุงเนี่ย ให้พี่น้องเอาข้าวพี่น้องมาแล้วมากินข้าวกับนายอำเภอ
ครับ เอามาลองเปรียบเทียบกัน
มาลองเปรียบเทียบกันครับเนี่ยสุดยอดนะครับเดี๋ยวมาเปรียบเทียบกันว่าเขาระหว่างเขานายอำเภอครับเขาพี่น้องประชาชน มันจะเป็นยังไง <laughs> นะครับ
ครับอยากให้พี่น้องนะครับ ทั้ง พี่น้องของอำเภอกุดรังนะครับรวมถึงพี่น้องทั้งอื่น
ครับ
ได้ให้ความสำคัญกับเกษตรอินทรีย์นะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าปัจจุบันต้นทุนการผลิตของพี่น้องเกษตรกรเขาเนี่ยสูง
ครับ
สูงจนว่าไปกู้หนี้ยืมสินไปซื้อสารเคมีซื้อปุ๋ยเคมีมาหว่าน
อื
นะครับ เพิ่มต้นทุนในการผลิตถ้าหากเฮาย้อนกลับมาจากบรรพบุรุษดั้งเดิมที่เพิ่นเคยพาเฮ็ดเนี่ย
ม ครับ
จะต้นทุนหน่อยนะครับ
อืม
หน่อยกว่ากันเป็นเท่าตัวนะครับ
ครับผม อืม
คือกับมาเฮ็ดนำกันนี่ก็ม่วนไปอีกแบบนึง
เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะ
ใครก็นอนอยู่เรือน
ได้บรรยากาศด้วยครับ
ได้บรรยากาศ
<laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ ก็จะฝากทุกท่านไว้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับ ท่านนายอำเภอสมพร ควรคำคงครับ นายอำเภอไฟแรงมากนะครับ เป็นนายอำเภอหนุ่มครับ อย่าให้เดาว่าอายุกี่ปี เออที่ว่าผมว่านี่น้องเดาดอก เดี๋ยวจะมาเฉลยกันที่หลังครับว่า ท่านอายุกี่ปี <laughs> นะครับ ให้ดูแค่นี้ก่อน ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าปกเอาก็รู้นะครับ ว่าหน้าอ่อนกว่าผมมากนะครับ แล้วเราเจอกันอีกครั้งครับในคลิปต่อไปในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตร และการนำผลผลิตทางการเกษตรไปแปรรูปนะครับ ไปเฮ็ดอาหารน้ำกันกินข้าวน้ำกันกับพี่น้องชาวอำเภอกุดรังครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างยิ่งครับ สวัสดีครับ
ไอ้พวกนี้บ่ต้องไปซีเรียสเรื่องว่า